นี่ ได้แล้ว นี่ครับส้มตำครับกับหมูยอครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาทานส้มตำนะครับ ร้านเด็ดๆราคาถูกและอร่อยด้วยนะ ที่ร้าน อะไรวะร้านเฮงเฮงเชิงดอยนะครับ ที่ห้วยชิงนะครับ ตรงนี้อยู่บนดอยเลยนะครับ ไกลมาก อยู่บนดอยนะครับ นักเรียนแนะนำมาร้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในร้านดูว่า มีอะไรบ้างแล้วก็น่าอร่อยขนาดไหนไปดูนะครับ เนี่ยก็จอดตรงนี้ง่ายๆดี อยู่บนดอยนะฮะ อ่าบรรยากาศนะครับ ถนน นั่นคือไปห้วย ห้วยชิงเขาว่าห้วยชิงเนาะ นะครับ บ้านหินแตกนะฮะ นี่ ประตูเข้าง่ายๆเลยนะครับ นี่ บรรยากาศร้านครับ ร้านส้มตำเฮงๆเชียงดอยฮะ โอ้โห นี่บรรยากาศร้านฮะ ร้านเฮงๆเชียงดอย อ้าววิวสวยครับวิวสวย มาครับครูโอ๊ตครับ <laughs> อืม เรารอเนาะ อืม <laughs> เออ ส้มตำนะครับ
มีทิชชู่ไหมครับ
มีจ้ะมี
โอ้โห ขายถึงกี่โมงครับ
ถึงหกโมงเย็นค่ะ
หกโมงเย็นอ๋อส้มตำ โอ้โหครกใหญ่มากเลย อือหือ น่าทานมากครับ
ไหนบอกไม่มีใครไง
นี่เปิดนานเปิดนานหรือยังครับ
สิบปีแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว โอ้
ร้อนตัวเนาะ
เออไม่นักเรียนแนะนำมามาร้านนี้ว่าโอ้โห
เดี๋ยวคนชิมเนาะ
ว่าคนเยอะเดี๋ยวลองชิมดู
ค่ะ
โอ้ปูปลาร้า มีทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากมีส้มตำ ทอดอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ข้าวมีไหม
ข้าวมีจ้ะมีแต่ส้มตำ
มีส้มตำส้มตำครับโอ้
ค่ะ
อืม ดูขายมีตอนทำหน่อย อืม ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
โอ้
โอ้น้ำปลาก็หมดเลย
ทุกวันมีคนเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะวันเสาร์อาทิตย์ได้ดูที่นั่งเลย
เยอะ เสาร์ที่นี่เยอะมากเลย
เออตามสามคน
ตำสามคน
จ้ะ
อ๋อนี่มันปกติตำคนเดียวพอ
เดียวสองคนแต่เมื่อกี้เอาลงไปฝนตกเลย
เอออืม อ๋อน่าทานครับน่าทาน จะมานานแล้วนะฮะ นี่บรรยากาศร้าน ส้มตำมีทอดส้มตำอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ พออย่างเดียว
มะละกอที่ปลูกเองไหม หรือว่าซื้อ
ซื้อค่ะซื้อค่ะ
แพงไหมครับกิโล
ช่วงนี้ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงอ๋อ อ๋อ โอ้น่าทานมาก <laughs> บรรยากาศครับ โต๊ะเขาสามารถนั่งได้สบายสบาย นะครับ นักเรียนก็มากินนะฮะ <laughs> ครูสั่งอะไรบ้างครับ
สั่ง อะไรวะตำปูปลาร้ากับ ตำหมูยอครับ
หมูยออ๋อสองอย่างนะครับ
ครับ ไส้กรอกครับไส้กรอก
ทอดไม่มีนะไส้กรอก <laughs> นี่ครูโอ๊ตแนะนำมานะครับมาร้านนี้นะ
ลูกชิ้นครับ
อืมดูร้านนะ เดี๋ยวรอกินครับ
ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกเมนูหนึ่งนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออนี่นี่ ได้แล้ว นี่ครับส้มตำครับตำหมูยอครับ แหมเมนูนี้เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ครับ <laughs>
ไม่รู้นะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับโอ้โหอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะ คือส้มตำร้านนี้นะฮะถูกอร่อยนะครับนักเรียนแนะนำมานะครับ เขาเรียกว่าร้านส้มตำเฮงๆนะครับนี่ฮะ นะ เมื่อกี้เนี่ยมีลูกชิ้นประมาณกี่ไม้นะห้าไม้ แล้วก็ฮอทดอกด้วยนะครับ กินไปไปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าครับ มีโอกาสมากินด้วยกันครับ อ้าว นี่ฮะ รสชาติดีมากครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ เมนูให้ดูครับและบรรยากาศร้านให้ดูครับ มาทานจนหมดเกลี้ยงเลยครับ อร่อยไม่อร่อยก็ดูดูเองนะฮะ นะครับ ใครมีอยากกินก็มาซื้อมาแวะเยี่ยมได้ฮะ โอ๊ตไปจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับ
กินขนาดนี้ร้อยสิบห้าบาทอะ
เท่าไหร่นะ
ร้อยสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้าบาทครับ โอ้โหกี่อย่างแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก ใครที่มีโอกาสก็มาซื้อกินได้นะครับ เนี่ย วันนี้ครูหนึ่งมารีวิวนะครับ ร้านส้มตำเฮงๆนะครับ อ่า ที่บ้านหวยชิง หวยชิงนะครับ ขึ้นดอยมา นิดเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยครูหนึ่งปากิ๋นนะครับ นะโอเค วันนี้เป็นแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืม กดติดตามช่องครูหนึ่งด้วยกันนะครับ และอย่าลืมมาใครอยู่แถวนี้มากินร้านนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ